สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน อ่า วันนี้นะคะแอมมี่ก็จะมารีวิวแนะนำผลิตภัณฑ์ ของแบรนด์นี้นะคะ Eve ก็จะเป็นโลชั่นผิวใสนะคะ ส่วนตัวนะคะเป็นคนที่ชอบใช้โลชั่นมากๆ เพราะว่าเป็นคนที่รักผิวตัวเองนะคะ แต่ว่าจะหาโลชั่นที่ถูกใจแล้วก็ใช้ดีแล้วก็ทำให้ผิวใสเนี่ย มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะทุกคน ก็วันนี้ก็เลยเนี่ยได้เจอตัวนี้นะคะ ตัวนี้ Eve White and Firm Body Lotion นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวจะมาลอง test ดูนะคะว่า ใช้แล้วจะเป็นยังไง เห็นรีวิวเยอะมากเลยนะทุกคน เขาบอกว่าใช้ตั้งแต่ครั้งแรกนะก็ขาวเลย ก็จะลองมา test ดูค่ะ ตัวนี้นะคะ ทำให้ผิวชุ่มชื้น อุ๊ย ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะที่สำคัญ ดูนะคะ ดูรีวิว ก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ชอบมากนะคะ เห็นไหม เห็นถึงความแตกต่างไหมคะทุกคน นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คือและที่สำคัญนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยอะ หอมมาก คือถ้าใครได้ลองก็คงจะชอบเหมือนกับแอมมี่นะคะ เพราะว่าแอมมี่ก็ชอบ และที่สำคัญนะแบบชอบตรงที่ว่ามันไม่ติดเบาะ ไม่ติดเอ่อไม่ไม่ไม่ติดขน ไม่ติดเบาะ แบบว่าพอไปขึ้นรถเนี่ย ผู้ชายจะไม่ชอบเลยนะทุกคนว่า โลชั่นเนี้ยมันติดเบาะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนไม่มีใครชอบเลยนะ แต่โลชั่นตัวเนี้ยนะคะ เดี๋ยวทาให้ดูทั้งสองข้างเลย เมื่อกี้นี่ดูข้างนี้นะ เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมเดี๋ยวเราจะมาถ่ายข้างนึง ใช้แทน บี บี ไปได้เลยนะคะทุกคน มันขาวกระจ่างใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ ชอบมากเลยอะ่ะ เนี่ย แล้วกลิ่นมันหอมที่สำคัญนะคะ ดูไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ ซึมไวมาก นี่ เห็นไหมมัน balance กันแล้วค่ะ เนี่ย มันเท่ากันเลยค่ะ ผิวมันใสมากๆเลยทุกคน ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ โลชั่นอีฟตัวนี้นะคะ White and Body White and Firm Body Lotion นะคะแอมมี่ก็ชอบ ก็หวังว่าทุกคนก็จะชอบเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะ รีวิวแค่นี้ก่อน ไปแล้วค่ะ